สวัสดีครับ แฟนมวย มื้อนี้วันเสาร์เนาะ มื้ออื่นมวยช่อง 7 มีมวยเด็ดอยู่ตัวหนึ่งมื้ออื่น แพ้ยาก คือว่าบ่แม่นว่าแพ้บ่ได้เด้ แต่ว่ามันแพ้ยาก แล้วก็เรทเปิดรู้สึกว่าสิเป็นรองพร้อมเด้ ราคาสิเป็นรองพร้อม ผมอยากให้รองเป็นทีเด็ดเลย แพ้ยาก หมอนี่แพ้ยาก ผมเห็นชกมาแต่น้อยละหมอนี่ มันต่ำ มันต่ำ ต่ำคักต่ำเนี่ย จักบนจักล่าง ลักษณะมวยทรงนี่ เรทเปิดเท่าใดก็ต้องรอง เป็นรองแน่นอนครับ เจอกับโตเต็งครับ มื้ออื่น พ้อกับโตเต็ง เพชรนำชัย ส.จารุวรรณนะครับเด้อ เพชรนำชัย ส.จารุวรรณ มวยรอบปูนเสือ มีเท่าใดก็ต้องเล่น มีเท่าใดก็ต้องวัด แพ้ได้คือกันครับ แต่ว่ามันแพ้ยาก มันแพ้ยากเด้อพี่น้องเด้อ